ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่สองแล้วสำหรับเวฟร้อยสิบไอคันนี้ที่บอกว่าสตาร์ทไม่ติดไม่มีกำลังอัดแต่เครื่องยนต์ไม่ได้หลวมนะอย่างที่ผมบอกไป นะครับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับไปทำการถอดนะครับเกลียวหัวเทียนที่ขาดคาฝาสูบก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าในคลิปที่ผ่านมาผมขอบอกไว้แล้วว่าผมจะยกยอดมาเป็นคลิปนี้นะครับเพราะว่าในขั้นตอนของการถอดเอาเกลียวหัวเทียนที่ขาดคารูฝาสูบที่ขาดคารูเนี่ย นะครับมันเป็นงานละเอียด นะครับมันเป็นงานละเอียดก็เลยแยกส่วนออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกหนึ่งรอบต่างหากนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับเมื่อเราเลือกซื้อหัวเทียนนะครับเมื่อเราพูดถึงหัวเทียนเนี่ยนะครับหัวเทียนของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่ นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เรามักจะเจอปัญหานอกจากกรณีที่ว่าหัวเทียนใหม่แล้วสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าหัวเทียนใหม่มันบอด นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งปัญหาอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในขณะนี้ก็คือหัวเกลีย หัวเทียนนะครับระเบิดนะครับหัวเทียนแตกหัวเทียนระเบิดนี่แหละขาดเป็น สองสาม ท่อนนะครับแล้วก็บังเอิญนะครับข่าวซวยนะครับเพื่อนๆนะ เป็นยังไงล่ะพี่น้องบัดที่นี่นะครับเกลียวหัวเทียนขาดคาฝาสูบคาจูรูอยู่ข้างในพุ่นนะครับจะเอาออกอย่างไรนะครับในคลิปนี้แหละนะครับเรามา ดูวิธีการเอานะครับ อ่าเกลียวหัวเทียนที่ขาดคาฝาสูบออกก็แล้วกันนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นงานละเอียดแล้วล่ะนะครับงานยากพี่น้องงานหมูแขวตันแหละครับพี่น้องบ่ได้กินหมูอ่อนแล้วบ่ได้กินหมูน้อยคือเขาดอกนะครับแต่ละเขตแต่ละงานเข้ามานะครับนี่นะครับเกลียวนะครับเกลียวของหัวเทียนขาดคาจูรูอยู่ที่ฝาสูบนี่นะครับแล้วเราจะเอาออกอย่างไรนะครับอ่าถ้าดวงดีนะครับก็ออกได้ถ้าดวงไม่ดีนะครับโอ้ยบ่อยากจะคิดเลยพี่น้องนะครับบ่อยากมากบ่ได้ได้เครื่องนะครับอ่ะนะครับแต่ที่แน่ๆผมมีวิธีการเอาออกมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพราะว่านะครับอ่า เมื่อเช้านะครับผมรู้สึกว่ามีอีกหนึ่งเคสที่ขาดคารูแบบนี้เห็นเอาไปลงในกลุ่มช่างอยู่นะครับเพื่อนๆนะเอาเรามาดูวิธีการเอาออกนะครับสำหรับหัวเทียนขาดคารูนะครับก็ใช้ไขควงแบนตีเข้าไปกระแทกเข้าไปกระหน่ำเข้าไปคอดฟาดค้อนฟาดเข้าไปโลดพี่น้องนะครับ เมื่อเราตีเข้าไปแล้วนะครับไขควงนะครับบล็อกกันกับเกลียวหัวเทียนเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทุกท่าน หลังจากนั้นก็ใช้มือหมุนออกเลยนะครับเว้าคือจังมันง่ายนี่แหละครับพี่น้องเว้าให้มันง่ายซื่อๆเด้นะครับอ่าพูดให้พูดให้ดูเหมือนง่ายเฉยๆนะเออนะครับขอตีเข้าไปแล้วก็เอาไขควงหมุนออกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูแล้วง่ายว่าพี่น้องนะหมุนรอบแรกยังบ่ออกเลยยังบ่ขยับเลยพี่น้องนะครับเอาต้องต่อกระแทกรอบที่สองเข้าไปอีกนะครับเพื่อนๆนะเออดูที่ว่าจะออกไหมนะครับเพื่อนๆอ่าหมุนหมุนได้ไหมนั่นเห็นไหมมันฝืดนะครับมันฝืดมันติดมันขัดนะครับเพื่อนๆนะครับเห็น ขาดคารูคาจุลูอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่านะครับเราจะเอาออกมาง่ายๆนะครับมันไม่ได้กินหมูเสมอไปทุกครั้งทุกเคสนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรนะครับผมถึงต้องพูดคำนี้เพราะว่านะครับ บางคันรถบางคันนะครับความร้อนทำให้เกลียวหัวเทียนละลายติดกันกับเสือฝาสูบนะครับอ่าเกลียวหัวเทียนละลายติดกันครับพี่น้องนะครับบางเคสนะครับเคยใส่หัวเทียนเกลียวสั้นมานะครับใส่หัวเทียนผิดประเภทมาทำให้เขม่ามันมาเกาะที่เกลียวแล้วทีนี้คนที่เขาเปลี่ยนรอบก่อนนะครับเขาก็ขันทับเข้าไปเลยขันดันเข้าไปเลยนะครับทำให้พอมาถึงมือเราเนี่ยการที่เราจะมาคลายตรงนี้ออกนะครับมันก็คลายออกได้ยากเช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะครับนี่แหละนะครับอ่าคลายออกมาเป็นไงครับพี่น้องอันนี้ก็คือเกลียวหัวเทียนที่ขาดคารูฝาสูบนั่นเองนะครับ นี่เมื่อเราออกมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช้ไขควงกับค้อนนะครับต่อกระแทกเข้าไปแล้วก็หมุนออกในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าหากว่านะครับเราทำวิธีที่กล่าวมานะครับใช้ไขควงกระแทกเข้าไปแล้วก็หมุนออกนะครับถ้าหากว่าทำสูตรนี้ไม่สำเร็จนะอย่าเพิ่งคิดมากให้เพื่อนๆทุกท่านเอาตู้เชื่อมมาเชื่อมนะครับเชื่อมแล้วก็ต่อใส่หัวน็อตแล้วก็ขันออกมาเลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านเพราะว่านะครับ ตรงเกลียวนะครับตรงเกลียวเนี่ยนะครับเป็นเหล็กนะครับเพื่อนๆตรงเกลียวมันเป็นเหล็กนะเราก็เลยสามารถนำตู้เชื่อมไฟฟ้ามาทำการเชื่อมนะครับเชื่อมต่อกับหัวน็อตแล้วก็นะครับเอาประแจหมุนออกได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ เอานะครับนี่แหละนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ หัวเทียนที่มันขาดครึ่งออกมานะครับที่มันระเบิดเนี่ยนะครับมันทำให้กำลังอัดรั่วไหลนะครับออกมาตรงนี้แหละนะครับตรงบริเวณกระเบื้องรอยต่อของหัวเทียนนี่แหละที่ผมบอกว่า ในคลิปที่ผ่านมานะครับ อาการเหมือนเครื่องหลวมแต่ไม่หลวมนะครับเพื่อนๆนะอาการการกดคันสตาร์ทไม่มีกำลังอัดนะแต่นะครับเครื่องยนต์คันนี้ก็ไม่ได้หลวมอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่าเวลาเรากดคันสตาร์ทนั้นนะครับแรงอัดมันรั่วอ่ามันรั่วนะครับมันตกนะครับออกมาที่นะครับรูหัวเทียนนี่แหละนะครับเราจะสังเกตได้จาก ในคลิปที่ผ่านมานะครับเวลาที่เราทำการสตาร์ทมันจะมีเสียงลมดันฟิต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 นะครับออกมาจากบริเวณฝาสูบนะครับนั่นก็คือเกลียวเกลียวหัวเทียนขาดคารูในส่วนของกระเบื้องแล้วก็น็อตที่เราใช้ขันหัวเทียนนั้นนะครับมันระเบิดแล้วมันขาดแยกออกเป็นสองชิ้นสามชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นนะครับเมื่อเราเอา นะครับเอาเกลียวหัวเทียนตัวเก่าออกนะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบก็เอาน้ำมันหยอดเกลียวสักนิดหนึ่งแล้วก็หาหัวเทียนเก่าๆมาทำการตาบล้างเกลียวก่อนนะครับถ้าใครไม่มีดอกตาบก็ใช้หัวเทียนธรรมดาหมุนเข้าหมุนออกได้หลายรอบสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลมเป่าเกลียวให้สะอาดแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับประกอบกลับเข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นผมขันอยู่ในขณะนี้เป็นหัวเทียนของค่ายบอสเดอร์นะครับอ่าบอกไว้ก่อนบอสมีสอง สองตัวสองแบบนะครับแบบกล่องสีน้ำเงินกับกล่องสีเทากล่องสีน้ำเงินจะเป็นหัวเทียนเย็นนะครับกล่องสีเทาจะเป็นหัวเทียนร้อนผมเลือกหัวเทียนร้อนมาใส่นะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถติดพ่วงขับระยะทางสั้นๆใกล้ๆนะครับความเร็วไม่สูงนะครับก็เลยนะครับเลือกมาเป็นหัวเทียนร้อนมันจะได้ไม่บอดเร็วนะครับเพื่อนๆนะถ้าหากว่าใครไปใช้เป็นหัวเทียนเย็นนะครับเวลาที่รถเรานะครับขับขี่ระยะทางสั้นๆใกล้ๆเนี่ยบวกกับรถเครื่องรวมๆเนี่ยนะครับจะทำให้หัวเทียนเย็นนะครับบอดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ เอาละครับหลังจากที่เราทำการใส่หัวเทียนไปแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนทำการสตาร์ทติดสตาร์ทเครื่องนั่นก็คือเรื่องของน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับเราก็ต้องทำการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องด้วยเมื่อเราตรวจเช็คน้ำมันเครื่องแล้วเราก็มาลองทำการกดคันสตาร์ทดูก่อนนะครับเพื่อเป็นการตรวจเช็คว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนหัวเทียนแล้วนะครับมีเสียงลมดันฟุตฟิตฟุตฟิตออกมาจากจุดอื่นอีกหรือไม่นะครับแล้วก็กำลังอัดของตัวเครื่องจะดีขึ้นไหมนะครับเพื่อนดังนั้นนะครับเราก็ได้ทำการนะครับไล่ตรวจเช็คไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคันสตาร์ทนะครับดูแล้วมีกำลังอัดเพิ่มขึ้นมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับนี่แหละนะครับการที่นะครับเราไว้ใจทางเราชอบของถูกมากเกินไปนะครับผลที่จะตามมามันก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับถามถามว่า นะครับช่างเคยเจอนะครับหัวเทียนแตกขาดระเบิดแบบนี้นะครับมากี่ครั้งมากี่ยี่ห้อนะครับตอบได้เลยว่าขาดทุกยี่ห้อนะครับเพื่อนๆนะเจอมาบ่อยแล้วล่ะนะครับจนรู้วิธีเอาเกลียวหัวเทียนที่ขาดคาฝาสูบออกนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่านะครับบางทีหัวเทียนนะครับมันอาจจะตกสเปคนะครับหรือว่าบางทีนะครับเครื่องยนต์ของเราร้อนจัดอาจจะทำให้กระเบื้องมันเสียหายนะครับมันแตกมันระเบิดเนื่องมาจากเรื่องของความร้อนแล้วก็กำลังอัดด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นนะครับเราอย่าไปมองว่าหัวเทียนยี่ห้อนั้นหัวเทียนยี่ห้อนี้เลย นะครับซึ่งนะครับ หัวเทียนเนี่ยสามารถเกิดอาการนี้ขึ้นได้นะครับกับหัวเทียนทุกค่ายทุกยี่ห้อเลยนะครับผมไม่จำเพาะเจาะจงว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ดีนะครับเพราะว่าเท่าที่แล้วมาผมก็เจอมาหลายยี่ห้อเหมือนกัน นะครับแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับเพื่อนๆเอานะครับหลังจากที่ ได้ทำการนะครับใส่หัวเทียนเข้าไปนะครับทีนี้เรามาทำการสตาร์ทเครื่องดูนะครับเครื่องก็ติดง่ายแล้วนะครับจากเดิมที่ลูกค้าลากมานะครับบอกว่ารถสตาร์ท ไม่ติดนะครับเพื่อนๆเอานะครับเราก็ได้ทำการแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะแต่ที่แน่ๆถ้างานลักษณะแบบนี้ถ้ามาเจอผมผมมีจรรยาบรรณผมจะไม่ถอดเครื่องนะครับผมจะไม่ถอดไม่ทำเครื่องนะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้เป็นปัญหาที่มาจากตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆนะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไปเจอช่างไม่มีจรรยาบรรณเนี่ยเอาเรียบร้อยครับ เพราะว่ากำลังอัดมันส่อแววตั้งแต่ต้นแล้วนะครับกดคันสตาร์ทมันไม่มีกำลังอัดร้านอื่นอาจจะจับท่านนะครับ หากทำเครื่องก็เป็นไปได้แต่ที่แน่ๆนะครับให้ทำการตรวจเช็คก่อนถ้าหากว่ามีเสียงลมดันออกมาแถวบริเวณฝาสูบให้ทำการตรวจเช็คประเก็นฝาสูบน็อตฝาสูบคายแล้วก็เรื่องของหัวเทียนด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเอานะครับในคลิปนี้นะครับก่อนจบคลิปนะครับก็เอาแนวทางในการวัดแรงดันปั๊มติ๊กมาฝากเพื่อนๆแรงดันปั๊มติ๊กที่ปกติก็จะเป็นเหมือนอย่างในคลิปขึ้นไปที่ สองจุดเก้าสี่ บาร์นะครับแล้วก็จะกักแรงดันค้างไว้สำรองแบบนี้ถือว่าปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับสุดยอดนะครับเท่าที่ซ่อมรถมานะครับร้อยคันยังไม่เจอปั๊มติ๊กที่กักแรงดันได้ดีขนาดนี้นะครับเพื่อนๆร้อยละหนึ่งแหละครับที่ว่ามานี่นะครับเอาละครับในคลิปนี้นะครับคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้นำแนวทางแนวความคิดนี้ไปใช้ในการแก้ไขปัญหานะครับสวัสดีทุกท่านครับ